มาติดตามกันต่อกับช่วงของเก๋าเกมเป็นประจำทุกวันศุกร์แบบนี้นะคะสำหรับในวันนี้ค่ะเรามีประเด็นฮอตฮอตฮิตแล้วก็ให้ความรู้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะติดตามกันได้เลยนะคะกับพี่ๆทั้ง3ท่านค่ะท่านแรกเลยค่ะวันนี้กับพี่เอรัฐการเปลี่ยนพงษาสุดยอดของ IC ของเราค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านที่2ค่ะพี่เอขออภัยค่ะพี่เบนมายุรีโชวิการนะคะสุดยอดนักกลยุทธ์ของเราค่ะพี่เอคะวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อเรื่องอะไรกันคะ
สวัสดีค่ะ
ได้ครับน้องกระแตวันนี้นะครับ2อาทิตย์ที่ผ่านมา2ตอนที่ผ่านมานะครับเราคุยเรื่องของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เราก็มากลุ่มธนาคารนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งนักลงทุนสนใจกันมากเลยแล้วก็ที่เห็นเลยคือว่าปีนี้ตลาดหลักทรัพย์ไม่ค่อยไปไหนเลยเซ็ตปรับตัวลดลงแต่หุ้นกลุ่มนี้ขึ้นสวนอย่างเด่นชัดมากตั้งแต่ต้นปีและอาทิตย์ที่ผ่านมา30วันที่หุ้นลงมาหลุด
ค่ะ
1,450 เนี่ยหุ้นลงกันเยอะแต่กลุ่มนี้ก็ไม่ลงนะครับถ้าพอจะนึกกันออกแล้วก็เฉลยเลยแล้วกันนะครับกลุ่มปิโตรเคมีนะครับที่มาที่ไปที่เรากลุ่มนี้มาคุยเนี่ยเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยโอ้โหยากแก่การวิเคราะห์มากเพราะว่าศัพท์เทคนิคศัพท์ทางเคมีเยอะเหลือเกินนะครับทั้งโอลิฟีนอะโรเมติกนะครับหรือว่าพาราไซลีนโพพิลีนนะครับแล้วยังมีศัพท์แบบแนปทา PTA MEG นะครับ PET เยอะมากซึ่งวิเคราะห์กันงงว่ามีทั้งต้นน้ำปลายน้ำเนี่ยอะไรเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายให้เห็นภาพง่ายขึ้นว่าแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ตอนต่อไปเราจะคุยกันว่าหุ้นขึ้นมาเยอะละหุ้นกลุ่มนี้
ค่ะ
outperform ตลาดอย่างชัดเจนเนี่ยแต่ถามว่าณราคาปัจจุบันครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงและโอกาสในการลงทุนของหุ้นในกลุ่มนี้แต่ละตัวเป็นยังไงครับน้องกระแตครับ
ขนาดฟังพี่เอแบบนี้แล้วแต่ยังรู้สึกว่าปวดหัวแล้วเลยนะคะวันนี้เราขออนุญาตเชิญคุณจักรพงษ์เฉวงศรีนะคะสุดยอดของนักวิเคราะห์ในกลุ่มพลังงานและปิโตรเคมีมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณจักรพงษ์อย่างเป็นทางการอีกรอบนึงนะคะ
ครับ
ครับขอบคุณน้องปุ๊นะครับให้เกียรติรายการเราเป็นครั้งที่2นะครับงั้นพี่จะเปิดคำถามแรกเลยถ้าสมมติว่าอยากให้น้องปุ๊อธิบายให้เห็นภาพว่าผลิตภัณฑ์ในสายเนี่ยปิโตรเคมีเนี่ยมีกี่สายอะไรยังไงบ้างครับ
ครับก็ขอเริ่มแบบง่ายๆก่อนละกันนะครับก็คือหลักๆเลยเนี่ยปิโตรเคมีเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2สาย
ครับ
นะครับใหญ่ๆก็คือโอลิฟินและก็อะโรเมติกนะครับ
ค่ะ
โอลิฟินอะโรเมติก
ที่เราเคยได้ยินกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะมาสู่2สายเนี่ยมาดูที่วัตถุดิบของมันนะครับวัตถุดิบเนี่ยก็คือจะได้มาจาก3แหล่งใหญ่ๆนะครับแหล่งแรกก็คือก๊าซธรรมชาตินะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
LPG อะไรพวกนี้นะครับที่ซึ่งมีสถานะเป็นก๊าสนะครับแล้วก็แหล่งที่2เนี่ยนะครับก็คือที่เป็นสถานะเป็นของเหลวก็คือพวกน้ำมันดิบนะครับหรือคอนเดนเซตนะครับแล้วแหล่งสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นแหล่งอื่นๆนะครับก็คือพวกถ่านหินนะครับแล้วก็เป็นพวก
ค่ะ
ไบโอต่างๆนะครับพืชอะไรพวกนี้จากสินค้าเกษตรนะครับซึ่งถามว่าถ้าเราดูใน เรื่องของแก๊สก่อนนะครับแก๊สเนี่ยก็จะมาผ่านโรงแยกแก๊ส
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะถูกดึงออกมาส่วนหนึ่งเนี่ยที่เขาเรียกว่าอีเทนนะครับหรือโพรเพน
ค่ะ
นะครับ ซึ่งอีเทนหรือโพรเพนเนี่ยนะครับก็จะเป็นสารตั้งต้นใน ธุรกิจปิโตรเคมีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ จะถูกเอาไปใส่ในแครกเกอร์ที่เขาเรียกว่าแครกเกอร์นะครับก็ทำให้เปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นสารที่เรียกว่าโมโนเมอร์ก็คือพวกเอทิลีนและก็พรอพิลีนนะครับ
เปลี่ยนสถานะของเขาอีกทีหนึ่งด้วยเหรอ
ใช่ครับก็คือเป็น Product ตั้งต้นหรือว่าที่
ค่ะ
เราเคยได้ยินชื่อเอทิลีนพรอพิลีนเนี่ยก็คือปิโตรเคมีขั้นต้น
อื
อืม
นะครับเพื่อที่จะ
ม
นำไปใช้ต่อไปแปรรูปให้เป็นเม็ดพลาสติกเป็นอะไรต่อไปนะครับซึ่งเอทิลีนพรอพิลีนเนี่ยมันคืออยู่ในสายที่เรียกว่าโอลิฟิน
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งโอลิฟินเนี้ย พอเปลี่ยนเป็นเม็ดพลาสติกเนี่ยชื่อมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากขึ้นนะครับก็คือเป็นโพลีเอทิลีน
อืม
นะครับก็คือโพลีก็คือซับซ้อนขึ้นก็คือเป็นเม็ดขึ้นนะครับโพลีพรอพิลีนก็คือพรอพิลีนเอาไปแปลงให้มันเป็นโพลิเมอร์ซับซ้อนขึ้นก็เป็นเม็ดนะครับ
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
แล้วถามว่าไอ้สายเนี้ย
เริ่มงงยังคะเริ่มงงเลยค่ะ
เริ่มงงเริ่มงง
เอาไปทำอะไร ส่วนใหญ่เนี่ยผลิตภัณฑ์ในสายนี้นะครับก็คือจะเป็นพวกสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นถุงร้อนถุงเย็นนะครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์บรรจุอาหารนะครับพวกฝาขวดน้ำเนี่ยที่เราเคยเห็น
อืม
ซึ่งเป็นพลาสติกหมด
ซึ่งเป็นพลาสติกหมดนะครับแล้วก็อาจจะมีพวกกันชนรถยนต์อะไรพวกนี้นะครับซึ่งเราก็จะเห็นโดยทั่วๆไป
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือสาย
เอะเจ
โอเลฟิน
โอลิฟิน
โอเลฟิน
นะครับแต่โอลิฟินเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ทำได้จากแก๊สอย่างเดียว
ค่ะ
มันก็ทำได้จากแนฟทาเหมือนกัน หรือทำมาที่มาจากน้ำมันเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็คือเขาจะเรียกว่าใช้ในส่วนของแนฟทาเบาเป็นตัวทำ
อืม
แสดงว่ามีหนักด้วยไหมคะแบบนี้
นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันจะมาสู่อีกสายหนึ่งก็คือ aromatic
ค่ะ
aromatic เนี่ยคือส่วนใหญ่เนี่ยจะทำจาก liquid ทั้งนั้นนะครับก็คือมาจากแนฟทาหนักเนี่ยแหละที่เมื่อกี้ก็คือส่วนที่เหลือของที่ไม่ใช่แนฟทาเบาเนี่ยก็คือเป็นแนฟทาหนักก็จะเอามาใส่ใน
ค่ะ
หน่วย เพิ่มมูลค่าของมันนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะออกมาเป็นสารที่เราเคยได้ยินว่าเบนซีนพาราไซลีนอะไรอย่างนี้นะครับหรือโทลูอีนอะไรพวกนี้นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะถูกอัปเกรดต่ออันนี้คือโมโนเมอร์นะครับก็จะถูกอัปเกรดต่อไปเป็นพวกอะไร
ค่ะ อ๋ออันนี้เริ่มคุ้นอันนี้เริ่มคุ้น ค่ะ
โพลีส
ขวดเพชร นะครับก็คือ
อ
รู้จักไหม
เม็ดพลาสติกเพชร
๋อ
น้ำขวดน้ำ
ขวดเพชร
นะครับ
ที่มันเป็นเหลี่ยมๆ
ขวดน้ำอะค่ะ
ใช่นะครับพาราไซลีนเนี่ยถูกอัปเกรดไปเป็นเม็ดพลาสติกเพชรนะครับ
ค่ะ
ถูกอัปเกรดไปเป็น เส้นใยโพลีเอสเตอร์ที่ใช้ในเสื้อผ้า
อืม
นะครับพวกนี้
ค่ะ
ส่วนเบนซีนเนี่ยนะครับเบนซีนก็จะไปอีกสายหนึ่งเลยนะครับเบนซีนก็อาจจะเอาไปผสมกับสารตัวอื่น
ค่ะ
ออกมาเป็นพวกสไตรีนโมโนเมอร์ออกมาเป็นโพลีสไตรีนซึ่งใช้ในอุตสาหกรรมพวกรถยนต์บ้างพวกอะไรพวกนี้บ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหรือว่าเป็นพวก coating อะไรพวกนี้
ค่ะ
เราก็จะเห็นได้ว่า ลักษณะของ สายเนี้ยจะออกค่อนข้างพรีเมียมนิดนึง
อืม
นะครับ
อืม
จะลิงก์อยู่กับ วัฏจักรของเศรษฐกิจนิดนึง
ค่ะ
อืม
นะครับในขณะที่ olefin เนี่ยโอเคก็ลิงก์เหมือนกันแต่ว่าอาจจะเป็นในสินค้าที่พื้นกว่า
ค่ะ
อืม
นะครับก็หลักๆเนี่ยก็สำหรับปิโตรเคมีก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ
ก็คือต้นทาง raw material เนี่ยอาจจะเป็นแก๊สเป็นถ่านหินเป็นน้ำมันอะไรก็ว่าไปนะ
ใช่
ค่ะ
ครับแล้วก็มาเป็น
ครับ
feedstock แล้วหลังจากนั้นก็จะมาเป็น
ใช่ครับ
olefin กับ aromatics นะครับแล้วสาย
ใช่ครับ
olefin เนี่ยก็จะพัฒนาไปเป็นโพลีเอทิลีนเป็นโพลีโพรพิลีนอะไรก็ว่าไปแล้วก็จะไปเป็นพลาสติกอันนี้คือสายบนส่วนสายล่างก็จะเป็น
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
aromatics
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับซึ่งก็อาจจะเป็นโพลีเอสเตอร์เป็นเพชรขวดเพชรอะไรก็ว่าไปนะครับก็คือสรุปว่ามี2สายหลักๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ สองสายหลักๆครับ
จากสามแหล่งการผลิตด้วยกัน
แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามองกันในภาพให้มันเห็นภาพชัดกว่านี้อีกค่ะพอจะลิงก์เป็นชื่อหุ้นได้ไหมคะ
อืม
ถ้า
ว่า
หุ้นตัว
สายตัว
olefin
ไหนทำ
ไหน
เอง aromatic เองเนี่ยแล้วสุดท้ายมันจะไปเจอที่บริษัทไหนคะถ้า
อะไร
ครับ
เกิดว่าให้นักลงทุนเข้าใจได้ง่ายขึ้น
คืออย่างที่ตัวที่ทำสองสายเลยเนี่ยนะครับใหญ่ๆเลยเนี่ยเราก็จะเห็นอย่าง PTTGC
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับ มีทั้งตัว olefin แล้วก็ aromatic
ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ย PTTGC เนี่ยคือ merge กันระหว่าง PTTCH ซึ่งเป็น olefin
TTAR ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ PTTAR
AR
ก็คือ
ซึ่งเป็น aromatic
โลกะ โรแมนติก
อืม
มันก็เลยทำทั้งสองอย่างนะครับในขณะที่อย่าง
ค่ะ
IRPC อย่างเงี้ย IRPC ตั้งต้นด้วย condensate นะครับ
คอนเดนเซตคำใหม่
condensate เนี่ยก็คือ ของเหลวจากปากหลุมก๊าซ
ค่ะ
มีสถานะเป็น liquid เป็นของเหลวนะครับก็เอามาอัปเกรดมาเป็นแนฟท่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะให้ทั้ง heavy naphtha และ light naphtha นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อได้ทั้งสองรูปแบบเลย
มันก็จะมีทั้ง olefin IRPC ก็จะมีทั้ง olefin แล้วก็ aromatic เช่นกัน
แล้วก็ aromatic
ค่ะ
นะครับ
สรุป2ตัวแรก GC เป็นทั้ง2แบบ Olefin Aromatic
ใช่ ครับแต่ว่าเป็น
นะครับแล้วก็ IRPC ก็ทั้ง2 แบบด้วย
IRPC ทั้งสองแบบเหมือนกัน
ใช่ครับเพียงแต่ว่า raw material ของ PTTGC เนี่ยก็คือจะหนักไปทางแก๊สนะครับ
แก๊ส
อืม
แนฟท่าอาจจะมีบ้างเล็กน้อย
ค่ะ
นะครับ
เนปท่านี่คืออะไรนะครับขออีกทีมันลักษณะเป็นไง
แล้วก็ แนฟท่าคือจริงๆเนี่ยก็คือเอาน้ำมันดิบมากลั่นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นแนฟท่าก่อน
ค่ะ
นะครับซึ่งแนฟท่าเนี่ยเอาไปทำได้หลายอย่างนะครับก็คือเอาไปทำปิโตรเคมีก็ได้หรือว่าเอาไปอัปเกรดแล้วก็ผสมเป็นน้ำมันเบนซิน 95 91 อะไรพวกนี้ที่เราใช้กันก็คือส่วนหนึ่งเหมือนกันก็คือตั้งต้นมาจากแนฟท่าเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
งั้นนี่คือสายที่มันแบ่งออกมาได้เริ่มเห็นภาพลิงก์กับตัวหุ้นแล้วค่ะพี่
ครับ ครับ
นั่นก็คือ2ตัวผ่านไปละ GC กับ
ค่ะ
IRPC เป็นทั้ง2แบบ
ใช่ครับ
ครับแล้วที่เหลือครับ
ที่เหลือนะครับ อย่างปูนซีเมนต์ไทย SCC เนี่ยนะครับ
ครับ
SCC เนี่ยซื้อ แนฟท่ามานะครับมาเข้ากลั่นนะครับในแนฟท่าแครกเกอร์ของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมี
ค่ะ
olefin แล้วก็มี aromatic เช่นกันนะครับ
อืม
อืม
ส่วนที่เป็นแบบ pure olefin อย่างเงี้ยนะครับก็คืออย่างเช่น TPC ไทยพลาสติกซึ่งเป็นบริษัทลูกของปูน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
อย่างเช่นวินิไทย
มินิไทย
นะครับ VNT นะครับก็เป็น
ค่ะ
บริษัทลูกของ PTTGC นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำพวกท่อ PVC ซึ่งท่อ
ค่ะ
PVC เนี่ยก็คือสายโอเลฟินมาตั้งต้นมาจาก เอทิลีนเป็นหลักนะครับ
อืม
อีกตัวหนึ่งก็คือ TPI Polene
อืม
นะครับ
ค่ะ
TPI Polene เนี่ยก็เป็นสายโอเลฟินเหมือนกัน เพราะว่าหนักๆเนี่ยก็คือทำในส่วนของ LDPE นะครับก็คือ Low Density Polyethylene นะครับ Polyethylene มันก็บอกแล้วว่ามันคือโอเลฟิน
LDPE
นะครับ โดยในส่วนของ aromatic นะครับ aromatic เมื่อกี้พูดไปแล้ว PTTGC PTAR
ค่ะ
ปูนซีเมนต์ SCC นะครับไทยออยล์นะครับไทยออยล์ก็เป็นโรงกลั่นนะครับมี Heavy Naphtha มี Light Naphtha นะครับส่วนหนึ่งผสมเป็นน้ำมันเบนซิน อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เอามาอัปเกรดมาเป็นผลิตภัณฑ์ aromatic อย่างเช่น
อืม
อืม
พวก เบนซีนแล้วก็
ค่ะ
พาราไซลีน
ค่ะ
นะครับ IVL เนี่ย ตั้งต้นจากการที่ซื้อพาราไซลีน จาก PTTGC หรือว่าจาก ผู้ผลิตรายอื่น แล้วก็เอามาอัปเกรดนะครับเป็น เขาเรียก intermediate product ก็คือ PTA นะครับก่อนที่จะเอาไปอัปเกรดอีกทีนึงเป็นโพลิเมอร์ก็คือเป็น PET ก็คือเป็นเพชรเพื่อจะไปทำขวดน้ำ
อ๋
อืม
นะครับ
อ
อืม
แล้วก็ไปทำเส้นใยต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีพวก
ค่ะ
PTL หรือว่า AJ อันนี้เป็นตัวเล็กก็คือลักษณะคล้ายๆกันกับ IVL แต่จะเป็นไซส์ย่อมเยามาหน่อยไซส์เล็กนิดนึงนะครับ
งั้นก็สรุปถ้าเป็นสายบนโอเลฟินนะครับก็จะมี
ครับ
PTTGC IRPC มีไทยพลาสติกวินีไทยมีปูนใหญ่และมี
ครับ
ค่ะ
TPI โพลีน
บุรี
ครับ
นะครับส่วนสายล่างที่เป็น aromatic ก็จะเป็น PTTGC IRPC ปูนใหญ่มีลิงก์ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นไทยออยล์แล้วก็
ค่ะ
IVL ตัวสำคัญที่นักลงทุนสนใจกันเยอะนะครับแล้วก็อีก2ตัวที่เป็นพลาสติกก็คือ AJ กับ PTL
ครับใช่ครับ
ครับ แล้วถ้าสมมุติว่าความแตกต่างแล้วตัววัตถุดิบโดยรวมนี่ก็คือว่าวิธีดูก็คืออาจจะ อยู่สายไหนก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันไม่ได้มีนัยยะใช่ไหมครับว่าสายบนสายล่างความได้เปรียบต้นทุนหรืออยู่สายไหนดีกว่ากันอะไรเงี้ยครับถ้านักลงทุนถามแบบ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ย 70% ในโลกเนี่ยนะครับเป็น naphtha base หมด
ก็คือสายข้างล่าง
นะครับก็
ใส่น้ำมัน
สาย aromatic
คือใส่น้ำมันคือน้ำมันเนี่ยเป็นได้ทั้งโอเลฟินและ
ครับ
aromatic แต่ส่วนใหญ่วัตถุดิบ
น้ำมัน
น้ำมัน
คือน้ำมัน
ครับ
นะครับ แต่ว่าจะมี ตัวที่เป็นแก๊สเนี่ยอยู่ไม่กี่ตัวนะครับอย่างเช่น PTTGC เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะใช้แก๊สซึ่งมาจากโรงแยกก๊าซนะครับของปตทเนี่ยซึ่ง formula ของตัว cost เนี่ยของเขาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ net back pricing นะครับก็คือลิงก์กับราคาผลิตภัณฑ์
อืม
คือถ้าอาจจะเท้าความไปนิดนึงก็คือว่า พวก TOC NPC ก็คือปิโตรเคมีแห่งชาติสมัยก่อนเนี่ยซึ่งบ้านเราเนี่ยเริ่มลงทุนตัวปิโตรเคมีเนี่ยก็คือเพื่อที่จะดึงดูดให้มีการลงทุนเนี่ยเขาก็เลยผูกสูตรให้เป็น net back เพื่อให้กำไรเนี่ยมันคงที่นะครับ กับตัว ต้นทุนนะครับเพื่อให้ดึงดูดนักลงทุนมาเนี่ยอันนี้ก็คือ เลยทำให้เกิด net back นะครับซึ่ง net back เนี่ยโดยปกติเนี่ยราคาก๊าซบ้านเราเนี่ยจะนิ่งๆอยู่แล้วไม่ขยับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอราคาปิโตรเคมีผันผวนเนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยมันก็คือ margin ของ PTTGC
อ๋
เพราะ
อืม
อ
ฉะนั้นเนี่ย คนส่วนใหญ่จะเล่น PTTGC เนี่ย บนราคา absolute ของราคาปิโตรเคมี ซึ่งสุดท้ายเนี่ยคนก็จะไม่ดูอะไรก็จะไปดูราคาน้ำมันกัน
มันแค่นั้นเอง
อืม
ใช่ ราคาน้ำมันลง
ค่ะ
ก็อาจจะPTTGC ก็อาจจะมีแรงขายออกมาหน่อย แต่ถ้าราคาน้ำมันขาขึ้น ก็เชื่อว่าเม็ดพลาสติกเนี่ยก็จะขึ้นตาม
จะขึ้นตาม
ก็ เนื่องจากต้นทุนเป็นแก๊สมันนิ่ง เพราะฉะนั้น margin ก็จะกว้างขึ้น ตัวนี้จะพิเศษกว่าตัวอื่น
ค่ะ
เท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นดูส่วนต่างราคาระหว่าง ตัวผลิตภัณฑ์ขาย แล้วก็ตัวต้นทุน
ต้นทุน
ต้นทุน
นะครับเป็นหลัก
เลยพวกกระบวนการผลิตต่างๆมันมีหลากหลายขั้นตอนมากกว่าจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งได้พวกแบบไอทีต่างๆนี่มันเกี่ยวข้องเทคโนโลยีต่างๆเกี่ยวข้องด้วยไหมคะ
เทคโนโลยีก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่ามันหมายถึงผลผลิตนะครับของว่าใส่วัตถุดิบเข้าไป 1 หน่วย ได้ผลิตภัณฑ์ออกมากี่หน่วยซึ่งตรงนี้จะทำให้
ค่ะ
ตัวผลกำไรแตกต่าง นอกจากนี้เนี่ยก็คือเรื่องของเงินลงทุนเทคโนโลยีดีมาก
อืม
ได้ยิวดีก็ต้องแพง
อืม
depreciation ก็จะสูงตาม แต่ว่าถ้าถามว่าคุ้มหรือเปล่ากับการที่จะลงทุนระดับนี้แล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้น
ทุ่มทุนแบบนั้น
เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คงต้องพิจารณาเป็นรายตัวไปครับ
อืม งั้นแสดงว่า
งั้นก็ในภาพตรงนี้เราก็พอจะเห็นแล้วนะคะ แต่ว่าทีนี้ลงมาที่เป็นแท็กติกในการลงทุนตรงกลุ่มปิโตรเคมีนิดนึงอะค่ะว่าถ้าจะลงทุนในกลุ่มนี้เนี่ย เป็นในตัวเบนเองเนี่ยเบนยังบอกว่ามันค่อนข้างยากเลยมัน
ตะกี้เรารู้แล้วว่าถ้าน้ำมันขึ้น
ผันผวน
GC ได้ประโยชน์
ใช่ ค่ะแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันมี
ทีนี้ถ้า
factor อื่นไหมคะนอกจากราคาน้ำมันแล้ว แล้วก็ราคาปิโตรเคมีที่ออกกันทุกวันพุธที่ทุกที่เนี่ยก็มีการรายงานออกมาเนี่ยมันจะมีประเด็นอื่นที่ใช้ในการที่ต้องติดตามบ้างไหมคะกับเรื่องของการลงทุนในกลุ่มปิโตรเคมีอะค่ะ
คือหลักๆเลยนะครับการลงทุนในปิโตรเคมีเนี่ย ต้องดู cycle เป็นสำคัญนะครับว่า
ค่ะ
ธุรกิจนี้อยู่ใน up cycle นะครับหรือว่าวัฏจักรขาขึ้นนะครับหรืออยู่ใน
ค่ะ
down cycle
ค่ะ
เพราะตัวนี้จะเป็นตัวที่กำหนด valuation ปิโตรเคมีเนี่ยหุ้นปิโตรเคมีเนี่ยสามารถเทรดได้ตั้งแต่ 0.3 เท่า book ยาวไปจนถึงแบบ
พรีเมียมเลย
1.5 ถึง 2 เท่า
ค่ะ
book ได้นะค้รับกว้างมากขึ้นอยู่กับ
โอ
cycle ของ industry นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกเลยต้องดู
ค่ะ
cycle เป็นสำคัญ แล้วก็ เพราะ cycle เนี่ยมันเป็นตัวกำหนดผลกำไรของธุรกิจปิโตรเคมี
ค่ะ
up cycle เนี่ย สมมติว่าเราอยู่ใน down cycle เนี่ยอาจจะขาดทุน ไปเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็น up
ถึงรอบมันเมื่อไหร่
เป็นรอบมันเมื่อไหร่เนี่ย
เต็ม เต็ม
up cycle เนี่ย3ปีคืนทุนที่ขาดทุน 10 ปีมาหมดเลย
10 ปี
โอ
อืม
ซึ่งเคย้เกิดขึ้นแล้วในอดีต
อืม แล้ววัฏจักรหนึ่งมันนาน
แล้ว
มานานหรือสั้นขนาดไหนคะ
โดยปกติเนี่ยวัฏจักรหนึ่งเนี่ยจะอยู่สักประมาณ 7-9 ปีนะครับ
อืม
อืม
ตั้งแต่ peak to peak
ค่ะ
ถามว่า 7-9 ปีเนี่ยมันมาจากไหนนะครับมันมาจากการที่การก่อสร้างโรงงานปิโตรเคมีเนี่ยส่วนใหญ่ใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
36 เดือน
36เดือนก็ 3 ปี
ก็คือ 3 ปี
3 ปี
3 ปี นั่นหมายความว่าพอ spread ดี profitability ดี ทุกคนก็แห่กันสร้าง
อืม
ออกมา 3 ปีปุ๊บ
ลง
ก็เริ่มลง supply เริ่มล้นก็เริ่มลงใช่ไหมครับ ลงมาถึงจุดต่ำสุด ทุกคนก็หยุดสร้าง เพราะฉะนั้นอีก 3 ปีมันก็จะใช้เวลาในการก่อ
ฟื้นตัวขึ้นมา
กว่าจะฟื้นตัวขึ้นมา เพราะฉะนั้นวัฏจักรเนี่ยมันก็เลยประมาณสัก6ถึง9
อืม
7ถึง9ปี ซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นเนี่ยไปชนกับช่วงที่contractor
อืม
เนี่ยมัน tight หรือเปล่า
แล้ววัฏจักรเราดูจากอะไรเศรษฐกิจโลกหรือว่าราคาพวก ราคาที่เราดูกันทุกอาทิตย์เนี่ยราคา
ปิโต
ครับ
ปิโตรเคมีต่างๆมันดูอะไรเป็นตัว indicator หลักในการบอกว่ามันจะดีขึ้นหรือลงครับ
คือส่วนใหญ่เนี่ยก็คือดูที่ spread นะครับก็คือ spread ของปิโตรเคมีว่ามันกว้างแค่ไหน
ค่ะ
อย่างช่วงนี้เนี่ย spread ปิโตรเคมี 800 กว่าเหรียญ
กว้างแปลว่าอะไรครับผม
กว้างเนี่ยหมายถึงมากก็คือก็ต้องกับต้นทุนกับราคาขายปิโตรเนี่ย
ต้นทุนกับราคาขายปิโต
ครับ
มันต่างกันเยอะเนี่ยหมายความว่ากำไรมันเยอะ
ค่ะ
อืม
พอกำไรมันเยอะเนี่ยทุกคนก็อยากจะลงทุน เพราะว่า return ของโปรเจกต์มันดี
อืม
ตอนนี้ทุกคนเริ่มที่จะคิดว่าจะลงทุนใหม่จะลงทุนเพิ่มในสาย olefin แต่ว่าไม่ใช่ว่าลงคิดวันนี้แล้วจะเสร็จเลยจะมีออกมาได้เลยนะครับมันต้อง
ทำได้เลย
อืม
รอ 3 ปี 5ปี
ซึ่ง spread นี่ออกทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
ทุกวันพุธ
ทุกวันพุธอยู่แล้วโอ้
ใช่ครับ
ค่ะ
โอเค
คืออย่าง olefin เนี่ยเราเริ่มเห็นนะครับ ตัว spread เนี่ยขึ้นมาได้ 1-2 ปี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คนจะเริ่มรู้ตัวละผู้ผลิตจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่ามันอยู่ในช่วงขาขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อืม
เราจะเริ่มเห็นการพิจารณาเริ่มลงทุน
ค่ะ
นะครับอย่างเช่น ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็น PTTGC ประกาศออกมาว่าสนใจที่จะลงทุน แครกเกอร์ในอเมริกาอย่างเงี้ยนะครับ ปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยก็ศึกษามานานมากแล้วว่าจะลง naphtha cracker ในเวียดนาม
ค่ะ
เวียดนาม
โอเค
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ครับ
จริงๆเราเริ่มอินแต่เองไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าการลงทุนในปิโตรมันต้องมองอะไรขนาดนี้เลย
ใช่ครับ คือเนื่องจากมันใช้เงินลงทุนเยอะมันต้องมองภาพยาว
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ต้องติดตามกันต่อแล้วล่ะค่ะพี่เดี๋ยวเจอกันต่อในอาทิตย์หน้าค่ะแต่ว่าอาทิตย์นี้จริงๆเวลามันหมดลงแล้วเร็วเหลือเกินยังไงพวกเราทั้ง4คนแล้วก็ทางผู้ชมทางบ้านต้องขอลากันไปก่อนละกันนี่ขอบคุณคุณจักรพงศ์มากๆเลยนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะพวกเรา4คนต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวติดตามกันต่อได้ในอาทิตย์หน้ากันค่ะแต่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ